ได้เงินเลขไปน้องปอให้แม่ให้แม่นมากค่ะ3งวดแล้วเด้เฮาให้ถึก เฮาให้ถึก3งวดแล้ว <coughs> เราให้ถูก3งวดแล้วนะแม่กดแชร์ให้หน่อย เจ้าเก่งมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอคนก่อนเดี๋ยวรอคนไผบ่แซ่มือนี่บ่ให้ <laughs> บ่ให้ได้เอา ให้ไปซื้อเด้อ หนูให้หางเดียว ให้ไปซื้อไปเลย หนูก็สิซื้อหางนี่แหละหนูสิซื้อพูดราคาอีกหามื้อหนูเฮงสิได้ซื้อ เพราะว่า จังไหนว่าเจ้ามันเปิดอีกหามือ แต่ว่าหนูปล่อยให้ก่อนหนูคิดให้แล้วล่ะหนูคิดเลขให้แล้วล่ะ หนูคิดให้แล้วเฮาต้องปังอีกงวดที่4มันต้องมา เอาเนียนๆอีกเลยเด้องวดนี้เด้อ ค่ะเดี๋ยวชุดแรกมันจะ3คู่เนาะ แต่ว่าหนูให้ไปก่อนผู้ใดซื้อได้ซื้อเลยเด้อค่ะหนู เขาเอิ้นว่าหยังวะ หนูเฮ็ดเป็นตัวเน้นให้แล้วล่ะกระซ้ำตัวเน้นล่ะหนูให้อยู่นี่ <laughs> อีหล่าคืองามขึ้นค่ะแท้ขอบคุณนะคะคุณแม่ นะคะ กดไลค์กดแชร์หนูเด้อมื้อนี้ขอให้ปัง มื้อวานนี้หนูปังแล้วเฮาก็ต้องปังอีกเฮาก็ต้องเลิศ เฮาต้องเป็นคนเลิศเด้อ <laughs> เสียงหนูบ้านได้กลับมาอยู่ แม่โอนเงินค่าฉีดยาหนูมาเด้อผู้ใดถือเลขน้ำหนูหมู่บ้านนี่ โอนเงินค่าฉีดยามาให้หนูเลยหนูได้ฉีดยาหมู่บ้านนี่ เป็นไข่ ไข่แตกซาถือเลข นะคะ น้องปอกลับมาสวยมากอุ้ยขอบคุณนะคะคุณแม่ นะคะเราต้องเป๊ะเราต้องปัง ไม่ต้องไปหาศัลยกรรมหนูสวยอยู่แล้วแม่เอ้ยตู่แทนนึกว่าเป็น กี่ซ่อน <laughs> เอารัฐบาลตุน ชุดแรกนะคะ ซื้อได้ซื้อ ซื้อไม่ได้ไม่ต้องซื้อแต่ว่ามันจะซื้อได้อยู่หรอก นะคะขอให้ปังๆเฮงๆมือนี้ผู้ใดแซ่สมพรปากหนูหนูเบ้า บา ผู้ใดแซ่ คอยถือเลขหลายๆ มื้อนี้เขาก็ต้องถือเลขหลายๆ พร้อมไป อย่าเบาดูไหลมันเสียนั่น <laughs> มันสิเบิดเวลาก่อนสวยขึ้นเยอะมาก มื้อนี้ผู้ใดกดแซ่ให้หนูคอยถือคอยตัวเน้นเฮามากคือเกาเดอร์รัฐบาล หมู่บ้านนี่ ได้เงินเลขไป600กว่าคนได้เงินเลขหรือยัง คิดให้แล้ว อีปอก็จะซื้อตัวนี้แหละ นะคะกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามกันไปด้วยนะคะทั้ง2แฟนเพจด้วยนะคะ2แฟนเพจเด้อ16 มีนา ฟันไปที่เลข1ค่ะ1มาแน่นะคะคุณแม่นะ บอกเด้อค่ะว่าบนหรือลางแต่1มาอีหลีเด้อ คันบ่มากก็แสดงว่า เฮาได้1มีนาโอ้16มีนานะคะ1มาแน่ ชุดแรกนะคะหนูปล่อยไปตัวเดียว นะคะหนูปล่อยไปตัวเดียวไปหาซื้อเจ้าไหนเปิดก็ไปหาซื้อไว้บอกเพิ่นไปแล้วโอ้ย อีฮาป่อมันนั่นปล่อยเด้อสู่ ซื้อไปแน่จัก100จังสิก็ได้ สัก50 บาทพ่อได้บาเด้อแม่เด้ออย่าทุ่มเด้ออย่าขายหน้ามาทุ่มเด้อ <laughs> อย่าขายหน้ามาทุ่มเด้อพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมให้หน่อย กดไลค์ให้หน่อยกดแชร์ให้หน่อยค่ะเป็นกำลังใจให้คน บอกหวยอย่างหนูด้วย กดไลค์กดยังให้แน่อย่าพากันเงียบ เบาน้ำหนูแน่นะคะอย่าพากันพึ่งบึ้งอยู่เด้บ่ได้เด้1มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับของปอก็คือ หนูกับมั่นใจในเลขของหนูนั่นล่ะสีมาหรือบ่มาหนูกับว่าล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า นะคะ เด้อ <laughs> หนูยันหนูไอแตกนี่ <coughs> สีมาหรือบ่มาหนูก็บอกล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่า งวดวันที่16มีนานะคะ เด่นเลยที่1เดี๋ยวตัวรองค่อยว่ากัน นะคะคุณแม่อุ้ยคือปากซีดแท้ พร้อมแล้วพิมพ์พร้อมนะจ๊ะ ซื้อไปโหลดบาทที่นี่ ที่แรก ตัวนี้นะ หนูว่าหนูจะให้ หนูว่าจะให้ตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วตัวนี้นะ แบบที่นี่ทุกคนก็เลยว่ามันชนกับเลขดังเนาะ8มันชนกับเลขดัง หนูก็เลยบ่ให้ คุณแม่ รัฐบาลนะคะปล่อยไปเรียบร้อยแล้วค่ะคุณแม่1,000,000%นะคะ1มาแน่นะคะคุณแม่นะงวดต่อไปนะคะ18เด้อค่ะคุณแม่ฟาดไปหาซื้อแบบนี้ <laughs> แคปหน้าจอค่ะ แล้วพิมพ์18ให้หน่อยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์18ให้หน่อย <coughs> ภาษีว่าบ่พอกันภาษีว่าอีกได้นะเนาะ แคปหน้าจอนะ เรารัฐบาลเราให้3งวดติดแล้วนะคะเลขของปอจะมี6หาง นะคะปอเน้นให้2หางนะคะ อยากเน้นตามปอค่อยเน้นไม่อยากเน้นตามปอหรือไม่ชอบที่ปอเน้นให้ทุกคนไปเน้นเองได้เลยในเลข6หางที่ปอให้นะคะวันนี้ซอฟๆค่ะคุณแม่ไปหาซื้อโหลด บ่มากกับบ่เป็นหยังบ่เสียใจค่ะคุณแม่ เฮาบ่มากกับบ่เป็นหยังเน้นบนหรือล่างค่ะ เน้นบนหรือเน้นล่างหนูบอกบ่ได้เลยค่ะคุณแม่ว่าต้องเน้นบนหรือเน้นล่าง ซื้อโลดบนล่างนั่นล่ะ ตัวชอบเลยค่ะตอนแรกน่ะ หนูว่าหนูจะให้ตัวนี้ตั้งแต่งวดที่แล้ว พอดีมันชนกับเลขดังค่ะหนูก็เลยไม่ได้ให้ หนูก็เลยบ่ได้ให้ ลองเบิ่งเด้อบ่เสียหายค่ะ ลองดูไม่เสียหายอะไร นะคะหนึ่งหนึ่งเด้องวดนี้เด้อหนึ่งหนึ่งหยังก็ได้หนึ่งบ่18น้ำหนูก็ได้ เด้อแต่ขอเป็นหนึ่ง นะคะ ไปบัดนี้หนูสิลงไหลเลยได้บัดนี้ ขอบคุณนะคะสำหรับการไลค์การแชร์ นะคะ สำหรับการไลค์การแชร์18เด้อรัฐบาลเด้อ อ่ะ ขอบคุณนะไปหาซื้อรถหนูปล่อยเลี้ยวมืออื่นนี่หนูมาปล่อยอีก2ตัวหนูสิปล่อยชุดแรกก่อน ฝันตัวนี้เหมือนกันค่ะซื้อเลยค่ะขั้นแม่ฝันแม่จัดเลย นะคะ เงินอยู่น้ำเฮา เงินอยู่น้ำเฮาซื้อเลย ค่ะ ซื้อตามงบเด้อบ่แม่นว่า อัน ไปยืมหนี้ยืมสินมา อันนั้นเด้ยืมหนี้ยืมสินมาบ่เอาเด้ เน้น เดี๋ยวรอตัวเน้นอีกตัวหนึ่งเด้อหนูเน้นให้2คู่เดี๋ยวรอฉบับเต็มอยู่ใส่ละฉบับเต็มหนู ฉบับเต็มแผ่นนั้นอยู่ไหนฮึโอ้มันอยู่ใน iPad เนาะลืมหนูลืม เฮาเอาตามนี่ มักจัด